ค่ะธรรมะสวัสดีนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยกับคุณครูฤทัย ทิพเจริญในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานนะคะ พลังงานจลน์ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าในการเรียนรู้เราต้องรู้อะไรบ้างในหน่วยนี้นะคะสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ก็จะเป็นว สองจุดสาม นะคะ นักเรียนเข้าใจความหมายของพลังงานและการเปลี่ยนแปลง และการถ่ายโอนพลังงาน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารและก็พลังงาน และพลังงานในชีวิตประจำวัน ธรรมชาติของคลื่น ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสียงหรือแสง และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมทั้งการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะสำหรับตัวชี้วัดในมาตรฐานนี้ก็จะเป็นม สองทับสี่ นะคะ นักเรียนออกแบบและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานจลน์ แล้วก็พลังงานศักย์โน้มถ่วงค่ะเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานกันนะคะ นักเรียนลูกพลังงานก็คือคืออะไรรู้ไหมคะพลังงานก็คือความสามารถนะคะความสามารถในการอ่าความสามารถในการทำงานของวัตถุ หรือว่าความสามารถทำให้อ่าขออภัยค่ะนักเรียนลูกความสามารถในการทำงานได้ของวัตถุ หรือสสารต่างๆ พลังงานสามารถทำให้สสารเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น การทำให้สสารร้อนขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนสถานะ สสารตัวนี้อ่าสสารตรงนี้นะคะนักเรียนลูก สสารก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราโต๊ะเก้าอี้รวมถึงตัวเราด้วยก็เป็นสสารนะคะ พลังงานคือการที่ทำให้สสารนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าพลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันมีหลายรูปแบบนะคะอ่าอย่างเช่นพลังงานอะไรบ้างที่เราพบเห็นเขาบอกว่าพลังงานคือสิ่งที่ไม่มีตัวตนและไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ อย่างเช่นพลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเคมี แล้วก็พลังงานนิวเคลียร์นะคะ หน่วยของพลังงานก็จะมีหน่วยเป็นจูล สัญลักษณ์เราให้ก็คือตัว J นะคะอ่าประเภทของพลังงานนะคะ นักเรียนลูก พลังงานแบ่งออกเป็นหกประเภทด้วยกัน ก็คือพลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานเคมี พลังงานการแผ่รังสีนะคะ แล้วก็พลังงานไฟฟ้ากับพลังงานนิวเคลียร์นะคะ อันนั้นคือประเภทของพลังงาน แต่ในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในประเภทแรกก่อน ก็คือพลังงานกล พลังงานกลคืออะไร พลังงานกลคือพลังพลังงานที่เกิดจากการกระทำของแรง เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ หรือวัตถุพร้อมที่จะเคลื่อนที่ อย่างเช่นบนต้นมะพร้าวนะคะกำลังลูกมะพร้าวกำลังจะตกลงสู่พื้นดินนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานกำลังจะเคลื่อนที่หรือเราเคยยิงหนังสติ๊กอ่ะลูกลูกหนังสติ๊กที่จะปล่อยออกไปโดนวัตถุหรือว่าสิ่งที่เราเคยไปงานกาชาดหรือว่ากิจกรรมของจังหวัดสมุทรปราการที่เขามีลูกกระสุนให้เรายิงตุ๊กตาตกอะไรอย่างนั้นนะคะอันนั้นก็เป็นจัดเป็นพลังงานกลนะคะ ในพลังงานกลเราแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ว่าพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์มันต่างกันอย่างไร เขาบอกว่าพลังงานกลแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือจลน์กับศักย์อ่ะเรามารู้จลน์ก่อน พลังงานจลน์เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับความเร็วของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ เป็นปริมาณสเกลาร์นะคะจำได้ใช่ไหมคะลูกปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่บอกอะไรเพียงอย่างเดียวอ่าบอกขนาดเพียงอย่างเดียวนะคะ พลังงานจลน์จะมีค่ามากหรือมีค่าน้อยขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุก็คือน้ำหนักของวัตถุนะคะ สรุปง่ายๆพลังงานจลน์คือพลังงานที่วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ ส่วนพลังงานศักย์เป็นพลังงานอ่ะพลังงานศักย์ตรงนี้นะคะลูกเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุพร้อมที่จะทำงาน จัดเป็นปริมาณสเกลาร์เหมือนกัน จะมีค่ามากหรือค่าน้อยขึ้นอยู่กับความสูงของวัดวัตถุณจุดอ้างอิง อย่างเช่น ยกตัวอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันลูกของผลแอปเปิลที่จะตกลงมาอย่างนั้นเป็นพลังงานศักย์แต่ถ้าจลน์ก็คือวัตถุเคลื่อนที่อย่างเช่นรถยนต์ขับรถไปอย่างเงี้ยนะคะลูกจัดเป็นพลังงานจลน์ในวันนี้นะคะเราจะมารู้สูตรในการคำนวณหาพลังงานจลน์ก่อนเมื่อกี้ครูบอกว่าพลังงานจลน์คือพลังงานที่การเคลื่อนที่หรือว่าความเร็วของวัตถุนะคะสูตรในการหาพลังงานจลน์หาได้จากสูตรในการหาพลังงานจลน์นะคะลูกหาได้จาก E E K เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง M V ยกกำลังสองอ่ะ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง อี เค คืออะไร อี เค ก็คือพลังงานจลน์นะคะมีหน่วยเป็นจูลสัญลักษณ์ของจูลก็คือตัว J นะคะส่วน M M ตัวนี้นะคะลูกอ่า M ตัวนี้อ่า M ตัวนี้ก็คือมวลของวัตถุมีหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษก็คือ เค จี นะคะส่วน V ตัวนี้ก็คืออัตราเร็วของวัตถุมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีหรือว่า M ทับ S นั่นเองนะคะทวนอีกครั้งนะคะลูกเราดูพลังงานจลน์เราหาได้จากไหน อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง M ก็คือมวลของวัตถุ V ก็คืออัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนแล้วก็รู้สูตรนะคะ ในการหาพลังงานจลน์แล้ว เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะลูก เขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่ง มวล หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หก เมตรต่อวินาที จงหาพลังงานจลน์ของรถคันนี้ สูตรในการหาพลังงานจลน์อ่า สูตรในการหาพลังงานจลน์นะคะ หาได้จากไหนจำได้ไหมลูก เมื่อกี้เรียนมาสักครู่นี้ หาได้จากอะไรเอ่ย อ่า E E อะไรลูก อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง M V ยกกำลังสองนะคะ M คืออะไรลูก M คืออะไรจำได้ไหม M R โอเค M ก็คือ อ่า M ก็คือ อะไรคะลูก M ก็คือมวลใช่ไหมคะ อ่า M ก็คือมวลของวัตถุ ส่วน V ก็คือความเร็ว อ่า จากโจทย์ M คืออะไร M ก็เท่ากับ เท่าไหร่คะลูก อ่า M ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม มวล เอ้ย มวลของวัตถุนะคะ V ก็คือความเร็วนะคะ ก็คือ หก เมตรต่อวินาที อ่า ทีนี้เรามาแทนค่าจากสูตรนะคะ แทนค่าจากสูตร อี เค เท่ากับ อ่า เศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับอะไรคะลูก อ่า คูณกับ หนึ่งจุดห้า ก็คือ มวล อ่า กิโลกรัม เดี๋ยวครูลบก่อน ตัวหนังสือมันเป็น ไม่สวย อ่า อ่า โอเค คูณกับ หนึ่งจุดห้า นะคะ คูณ อืม โอเค แป๊บหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า อะไรคะ กิโลกรัมก็คือ เค จี อ่า วงเล็บ คูณกับอะไรอีกลูก คูณกับ อ่า มวล เอ้ย ความเร็ว V ยกกำลังสอง ก็คือ อ่า คุณครูเปลี่ยนสีให้หนูก่อน จะได้เห็นชัดต่างกัน เปลี่ยนสีอะไรนะที่จะเห็นเด่นชัด อ่า สีฟ้า คูณกับ V ก็คือ หก ยกกำลังสอง นั่นเองนะคะ อ่า ก็จะเท่ากับ เท่ากับ อืม อ่า โอเค มาแล้ว อ่า เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อ่า คูณกับ คุณครูเอาตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม อ่า วงเล็บนี้มา หก ยกกำลังสองก็คือ สามสิบหก ใช่ไหมคะ ตามสูตร อ่า โอเค ด้านนี้ก็จะเท่ากับ ไม่งงนะคะ นักเรียนลูกไปช้าๆ ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะคะ คูณกับ สามสิบหก ตรงนี้มาจากไหนก็คือ หก ยกกำลังสอง เศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่งจุดห้า คูณ สามจุดหก ก็เท่ากับ อ่า คูณ ห้าสิบสี่ นะคะ อ่า ก็จะเท่ากับตรงนี้มันหารใช่ไหมคะ ตามหลักคณิตศาสตร์นักเรียนจำได้นะลูก อ่า มันคือมัน มันหารอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ อ่า หนึ่งส่วนสองคูณกับ ห้าจุดสี่ ก็คือย้ายมานะคะ ก็เท่ากับ ห้าสิบสี่ ตรงนี้หาร สอง เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แสดงว่ารถยนต์คันนี้มีพลังงานจลน์เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด อะไรคะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นจูลนะคะ อ่ะ ก็คือตัว J โอเคไหมคะลูกง่ายไหม เราแทนค่าจากสูตรเลยนะคะ M ก็คือมวลของวัตถุตรงนี้ V ก็คือความเร็ว แต่ V ความเร็วตรงนี้ต้องเอายกกำลัง ยกกำลังสอง อันนี้คือ M นะคะ สูตรตามสูตรเศษหนึ่งส่วนสองอยู่แล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่สองอีกเพื่อทบทวนความเข้าใจให้กับเรานะคะ เดี๋ยวจะเอากลับไปทำเป็นการบ้านได้ ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าขณะที่ก้อนหินมวลยี่สิบ เอ้ย สองกรัม ขณะที่ก้อนหินมวลสองกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที จะมีพลังงานจลน์เท่าใด จำได้ไหมเอ่ย จากสูตรการหาพลังงานจลน์หาได้จาก E อะไรนะคะ อ่า คุณครูเขียนให้ตรงนี้ก็แล้วกัน อี เค เท่ากับ เศษหนึ่ง ส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง อ่ะ เราก็แทนค่า อี เค วิธีทำนะคะ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง อ่ะ แทนค่าเข้าไป อี เค อ่ะ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณมวล มวลข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มวล อ่า มวลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูก มวลมีค่าเท่ากับสอง สอง สองกรัม อ่า แป๊บหนึ่งนะลูก สองกรัม แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ลูกหน่วยในการหาตรงนี้ เราต้องเปลี่ยนจากกรัมตัวนี้ให้เป็นกิโลกรัม อ่า คุณครูลบ อ่า ทำไมลบไม่ได้ สักครู่หนึ่ง ลบก่อน อ่า แป๊บหนึ่ง คุณครู อ่า ลบก่อน อ่า โอเค ซึ่งตรงนี้นักเรียนเห็นใช่ไหมคะลูก อ่า นักเรียนเห็นนะคะ สักครู่หนึ่งคุณครู อืม ไฮไลท์ตรงนี้ให้ก่อน อ่า ทำไมมันเป็นสีไม่ชัดแตกต่าง อ่า ตรงนี้กับตรงนี้ที่เราจะเอามาใช้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนจากกรัมให้เป็นกิโลกรัม ก็คือต้องเอาสองไป สองกรัมเนี่ยไปหารด้วยหนึ่ง หนึ่งพัน อ่า สอง อืม สอง หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ เปลี่ยนหน่วยจากกิโลกรัม เอ้ย จากกรัมให้เป็นกิโลกรัมก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง โอเค อ่า ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้อธิบายเพิ่มเติม เราเปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ ลูกเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กิโลกรัม คูณกับอะไร คูณกับความเร็ว ซึ่ง v ตรงนี้ต้องเอายกกำลังสองก็คือ ยี่สิบ ยกกำลังสองก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ สี่ร้อย ใช่ไหมคะ อ่า เท่ากับ สี่ร้อย อ่า ทีนี้ อ่า ใส่นิดนึง เดี๋ยวหนูงง คูณ อืม อืม โอเค เพน เปลี่ยนสีหน่อยจะได้เห็นชัด เป็นสีแดงก็แล้วกัน อ่า คูณตรงนี้นะคะลูก อ่า ทีนี้ ก็จะเท่ากับ อี เค มันไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าที่ควรนะคะลูก เราจัดการสองวงเล็บนี้ให้เสร็จก่อน เอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง คูณกับ สี่ร้อย ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมคะ อ่า แต่เราอย่าลืมนะคะลูก เรายังเหลืออะไรอยู่ หารสอง ใช่ไหมคะ อ่า หารสอง ก็จะเท่ากับ อี เค เท่ากับ อ่า โอเค คุณครูเขียนมาตรงนี้ก็แล้วกัน เศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ ศูนย์จุดแปด นะคะ อ่า อี เค เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปด หารสอง นะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ จูล นั่นเอง โอเค ง่ายไหมคะ ในข้อนี้เขาบอกว่าก้อนหินมวลสองกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีจะมีพลังงานจลน์เท่าใดก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ จูลนั่นเอง ที่สำคัญนะคะ ลูกเคล็ดลับในการที่เราจะหาตรงนี้นักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยนะคะ ลูกเปลี่ยนหน่วยของมัน อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนหน่วยก็จะต้องเป็น อ่า เนี่ยตรงนี้สองกรัมให้เป็นกิโลกรัมก็คือเอาไปหารอะไรคะ สองหารหนึ่งพันก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นั่นเอง ส่วน v ตัวนี้อย่าลืมต้องยกกำลังสอง ยี่สิบ ยกกำลังสองก็คือเท่ากับ สี่ร้อย นั่นเองนะคะ ตรงนี้โอเคนะคะลูก อย่าลืมนะคะลูกนักเรียนต้องเป็นยังไง ต้องท่องสูตรในเรื่องของการหาหาพลังงานจลน์นะคะ ในวันนี้ที่คุณครูสอนหนูไปเนี่ย สูตรเรามาทบทวน เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรในการหาพลังงานจลน์ หรือเขาเรียกว่าพลังงานกลเนี่ย พลังงานกลเราแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ แต่ในวันนี้เราเรียนแค่พลังงานจลน์ พลังงานจลน์ก็คือพลังงานที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสรุปง่ายๆที่จะต้องจำนะคะในการทบทวน นักเรียนจำแค่ตรงนี้ลูก อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง อ่า อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง M คืออะไร M ก็คือมวลของวัตถุนะคะ มวลของวัตถุ ส่วน V ก็คือความเร็วหรือว่าอัตราเร็ว อัตราเร็วนะคะ มวลมีหน่วยเป็นอะไรเมื่อกี้ เค จี ก็คือกิโลกรัม อัตราเร็วมีหน่วยเป็นเมตรทับ S ก็คือ M ทับ S ก็คือเมตรต่อวินาที ทวนอีกครั้งนะคะลูก ในการหาพลังงานจลน์หาได้จากสูตรนี้ อี เค อ่า อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง M คือมวลของวัตถุมีหน่วยเป็นกิโลกรัม V ยกกำลังสองก็คืออัตราเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะท่องให้ได้ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสองก็คือพลังงานจลน์นั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีการบ้านฝากให้เราฝึกทำนะคะทำเยอะๆจะได้ทำแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ การบ้านหนึ่งข้อเหมือนเคยก็ให้นักเรียนทำใส่ในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานของโรงเรียนก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์หรือว่าถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาในไลน์แต่ว่านักเรียนอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูจะเพิ่มเติมก็คือ อันที่นักเรียนถ่ายรูปมาเมื่อเรามาเจอกันในวันที่เปิดเทอมนะคะ หลังจากโควิด นักเรียนต้องเก็บใบงานนั้นไว้ด้วย หรือว่าแม็กมุมรวมตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายที่คุณครูสั่งงานนะคะ แม็กเป็นงานของตัวเราเองนะคะลูกอ่ะดูข้อหนึ่งที่เป็นการบ้านเขาบอกว่าขณะที่ลูกปืนมวลสองกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสามร้อยห้าสิบเมตรต่อวินาทีจะมีพลังงานจลน์เข้าเท่าใดก็คือแทนเข้าเข้าไปจากสูตรเหมือนเดิม อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสองนะคะสำหรับชั่วโมงนี้หรือว่าคาบนี้หรือว่าวิดีโอคลิปนี้ก็คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนที่คุณครูพาหานะคะในการหาพลังงานจลน์ก็คือ อี เค เท่ากับ เอ็ม วี อี เค เท่ากับ เอ็ม วี ยกกำลังเอ้ยเศษหนึ่งส่วนสองโทษทีนะคะลูกเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสองโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ